โคโรน่าท้ายโด่ง AT190 คันนี้จุดเสียมีหลายจุดนะหลายรายการด้วยเรียกได้ว่าเยอะเลยแหละแต่ว่าก็ทำเฉพาะจุดไปก่อนทำเฉพาะจุดก็คือเอาจุดที่มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าจัดแบบจบๆในยุคสมัยนี้ไม่ได้ละก็คันนี้ก็เสนอเปลี่ยนไปแท่นเครื่องยกชุดเลยนะตัวหน้าเครื่องตัวหิ้วเกียร์แล้วก็ตัวคานล่างทั้งหมด4ตัวแล้วก็บูชปีกนกตัวเล็กกับตัวใหญ่ทำแค่นี้2เรื่องแล้วก็มันยังมีเยอะเลยเนี่ยเบ้าโชคด้านนู้นเห็นไหมเบ้าโชคเนี่ยก็คือใส่มากันคนละเรื่องเลยไม่ตรงรุ่นอ่ะพูดง่ายๆแต่ยังไม่ทำเอาเฉพาะแค่นี้ก่อนด้วยความเป็นนะอาการของเขาก็คือเลี้ยวหนักๆเบาๆแต่ผมบอกว่าไอ้ทั้งหมดที่มันเสียหายอยู่เนี่ยมันก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละหนักๆเบาๆจะบอกว่าเป็นที่ตัวปั่น power ก็ไม่ใช่จะบอกว่าเป็นที่ rack ก็ไม่เชิงเพราะนั้นเนี่ยเรื่องอาการหนักๆเบาๆเราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยน rack เลยเปลี่ยนอะไรเลยไม่ใช่นะยังไม่ใช่อย่างนั้นคือความเสื่อมมันมีเพราะนั้นด้วยความจำเป็นก็คือนี่แหละเอาแท่นเครื่องก่อนทำไมต้องเอาแท่นเครื่องก่อนเพราะถ้าแท่นเครื่องมันแตกหมดเลยเนี่ยมันทรุดมันเอียงเนี่ยมันเสียศูนย์ถ้าผมไม่เอาแท่นเครื่องก่อนผมไม่สามารถไล่ช่วงล่างได้สมบูรณ์ได้เพราะนั้นถ้าดูที่แท่นเครื่องเสร็จปุ๊บก็เอาแท่นเครื่องก่อนแล้วก็บูชปีกนกมันสำคัญด้วยมันแตกเลยเดี๋ยวพาดูนะแท่นเครื่องนี่ถอดมาแล้วตัวหิ้วเกียร์ลักษณะก็คือหิ้วเกียร์ลงไปนะมันจะมีมุมของมันอยู่มุมจะอยู่อย่างนี้ไอ้ตัวนี้คือติดกับเกียร์พอเวลาปล่อยเกียร์ลงน้ำหนักก็จะถูกกดลงตัวแป๊บบูชเนี่ยจะอยู่กับตัวถังใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตัวบูชจะอยู่กับเสื้อตัวกดนะตัวแป๊บเนี่ยเป็นตัวรับตัวถังรับเพราะนั้นเดี๋ยวทำทีละจุดทำทีละอันเอาไปดูมานี่การเริ่มต้นคลิปนะผมจะเป็นอย่างนี้แหละพอเวลาเริ่มต้นคลิปหรือเริ่มใหม่เนี่ยมันจะพูดจาตะกุกตะกักยังไม่ลื่นว่ายง่ายอย่างนี้นะตำแหน่งเกียร์ก็หิ้วลงแบบตรงๆเลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นเบอร์แท้เพราะนั้นถ้าเบอร์แท้มันจะมีตำแหน่งนะตำแหน่งการรับมันก็จะมีเราก็ตามตำแหน่งเขาเลยเราทำตำหนิไว้นิดนึงตำหนิหรือว่า mark นั่นแหละทำไว้พอดูทรงแล้วมันก็เป็นตัวแท้มุมนี้มุมเดิมมันเอา mark ไว้นิดนึงตีออกจากด้านนี้แท่นเครื่องนี่ก็สำคัญมันมีมุมเวลาเราจะอัดบูชแท่นเครื่องก็ต้องดูมุมด้วยต้องรู้ว่าตำแหน่งไหนมันรับยังไงตำแหน่งรับตำแหน่งส่งเดี๋ยวก็จะมีตัวคานฮะไอตัวบูชแท่นเครื่องตัวคานล่างมันอีกบูชตัวใหม่ไม่มีซ้ายไม่มีขวานะคือใส่ได้ทุกมุมแหละแต่ว่ามุมรับมุมส่งต้องตรงเดิมอยู่ด้านนี้เล็งเข้าไปให้มันตรงโอเคเนี่ยมุมนี้แหละปั๊บตรงแล้วเอาละมาอัดลงเลยเอาแบบรับได้แบบมาแล้ววางพอดีโบ๊ะเลย ปองมากดเลยไปยาวไป เรียบร้อยนะอัดเสร็จเรียบร้อยนี่มันจะอยู่ท่านี้นะตัวนี้เป็นเกียร์เวลาเกียร์ลงน้ำหนักเสร็จปุ๊บพอลงไปเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับจริงๆมันจะมียางกระแทกนะเป็นแผ่นกลมๆเป็นยางกระแทกตรงนี้ก็ตอนที่ถอดคือมันหายไปแล้วล่ะรถมันก็นานแล้วอ่ะเดี๋ยวลองเช็คร้านไหลดูที่ว่าจะมีไหมเดี๋ยวเอาไปใส่เลยแล้วก็ยางมันไม่มีนะไม่ต้องหาเดี๋ยวเราใช้ไปก่อนถ้าในอนาคตมันมีปัญหาอะไรเราค่อยทำเสริมเอาคือยางกันกระแทกตัวนี้มันตัวช่วยกั้นเวลาที่มันพัดตัวหรือว่าช่วงที่กำลังออกตรงออกตัวหรือมีการโยกกันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามียางกระแทกมันจะเป็นตัวช่วยกั้นแต่มันไม่มีเราใส่ไปก่อนเลย ยางมันใหม่เวลาเราถอดออกใส่เข้าอ่ะอีตอนใส่เข้ามันจะยากนิดนึงเราต้องพูดว่ายากไว้หน่อยอย่าไปพูดว่าง่ายพูดว่าง่ายแล้วงานมันจะงอกมันจะเก่งเกินไม่ใช่อะไรหรอกอย่าไปเก่งมันมาก เอาดันไอ้เข้ขึ้นมาเดี๋ยวช้าๆช้าๆเดี๋ยวใส่พลาดไม่ได้นะน็อตแท่นเครื่องเนี่ยพลาดมานี่งานยาวจ้ะอ่ะขึ้นไอ้เข้มาหน่อยนึงเบาๆเดี๋ยวพอหยุดตัวเนี้ยหมุนให้มันเข้าเกียร์ไว้ค่อยๆ อ่ะก็หมุนไว้พอคาเอาไอ้เข้ขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาอีกหยุด ติดน็อตตัวนี้อีกร้อยน็อตตัวหลักนะร้อยหลวมไว้น็อตทุกตัวของแท่นเครื่องฝั่งซ้ายเนี่ยคือเราร้อยแค่พอกระชับกระชับมันมาเฉยๆแล้วพอเราเปลี่ยนครบทุกตัวเสร็จปุ๊บเรามาจัดทรงมันพอเรามาจัดทรงมันเสร็จปุ๊บเราค่อยไล่แน่นทีเดียวอันเนี้ยจะเป๊ะมากเลยกับงานแท่นเครื่องนะแต่ถ้าเกิดเราใส่ไปเสร็จปุ๊บเราใส่ตัวนี้เรายิงแน่นเลยพอถ้าสมมติว่าเรายิงแน่นเลยเสร็จปั๊บเนี่ยปัญหามันเกิดคือไอ้ตัวอื่นที่เราเปลี่ยนด้วยอ่ะมันจะลังนี่ก็แท่นเครื่องฝั่งขวาตัวหน้าเครื่องนะเครื่องนี้เครื่อง 4A นะ ความชัดเจนของการเสียของตัวเนี้ยของแท่นตัวเนี้ยนะ ตอนนี้มันอยู่ในรถอะทรุดลงมากแล้วก็ยางก็อ่อนอย่างนี้นะคือมันยังไม่ได้แตกแบบ 100% เลยเพียงแต่ว่าผมดูที่ความอ่อนแต่ถ้าบอกว่ามันนุ่มแล้วมันสะท้านที่ตัวนี้ไหมไม่ได้สะท้านที่ตัวนี้นะตัวหน้าเครื่องมันไม่สะท้านไม่อะไรเลยแต่ความเรียกว่าอะไรมันนุ่มมันอ่อนเกินแล้วเดี๋ยวเวลาช่วงที่ว่ารถมันมีกำลังช่วงที่มันส่งมันอะไรประมาณเนี้ยมันอาจจะมีการโยได้เพราะนั้นก็ไหนๆเราเปลี่ยนอยู่แล้วเราก็ตัดใจเปลี่ยนไปเลยเวลาที่จะเปลี่ยนอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ก็ต้อง มีแหวนข้างในเนี่ยแหวนล็อกกันคายคือกันสะบัดกันบิดกันอะไรเงี้ยได้หมดแหละนะแล้วลองดูก่อนว่าเบ้าที่มันจะรับเราต้องเป็นเบ้าที่มันพอดีกันเอาละโอเคมีนะก็ใช้เบ้าเอาอัดลงมุมก็เหมือนกันเป็นมุมรับเดี๋ยวตอนอัดเข้าเดี๋ยวผมจะบอกมุม ติดปึ๊กเลยแบบเราไม่พอดีไงทีนี้พอแบบมันไม่พอดีก็จะเป็นเรื่องลำบากละลองตัวนี้อีกตัวนี่ก็ไม่ได้นะดูเอาละกันนะการทำงานของผมมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะนั้นเราลองใช้ตัวนี้ที่เป็นอย่างนี้ขึ้นมารับเลยคือที่ทำให้ดูแบบนี้ทำยาวๆอ่ะผมไม่ตัดออกหรอกช่วงนี้เพราะว่าอยากจะให้ดูให้รู้ว่าการทำงานของเขามันก็จะมีในลักษณะแบบนี้คือไม่มีอะไรที่มีความพร้อมทั้งหมดเพราะเวลาผมทำวิดีโอให้ดูก็คือผมอยากให้รู้อยากให้เห็นว่าการทำงานมันจะต้องเป็นในลักษณะแบบไหนบ้างถ้าเราไปตัดช่วงที่มันเป็นอุปสรรคออกหมดแล้วก็จะเหลือแค่ว่าทำเสร็จทำสำเร็จอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าอ๋อช่างคนนี้นี่ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยที่ทำให้ดูการใช้เครื่องไม้เครื่องมือว่าเครื่องมือเขาเป็นยังไงการทำงานเขามีอุปสรรคไหมอะไรผมก็พยายามทำให้ดูไม่ตัดออกนะเนี่ยเราก็วางให้มันพอดีพอดีนี่เลยเนี่ยจากตัวรองอีกอันนึงไม่สำเร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวรองอีกอันนึงไม่สำเร็จไหมแล้วก็มาใช้ตัวนี้ตัวดันเพราะนั้นเนี่ยโอ้เต้นเครื่องแค่ตัวเดียวทำไมผมต้องทำ2รอบ3รอบไม่สำเร็จสักทีก็เพราะแบบนี้แหละทำให้ดูไม่งั้นคนก็จะมองว่าทำอะไรสำเร็จไปหมดทุกอย่างเลยหรืออะไรเงี้ยเพราะการทำงานมันจะต้องมีหนึ่งพลาดมั่งอะไรมั่งอะไรประมาณนี้มันต้องมีใครเก่งดีเลิศประเสริฐศรีทั้งหมดแหละ นี่เห็นไหมก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยเขาทำงานเขามีลักษณะแบบนี้บางทีใช้เครื่องมือตัวนี้ไม่ถูกมาใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะรถที่เข้ามาแต่ละคันมันก็ไม่ใช่ว่าผมทำยี่ห้อเดียวผมทำรถทุกยี่ห้อเลยช่วงล่างเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมมั่งไม่พร้อมมั่งอะไรประมาณนี้ไงเอาละเดี๋ยวรอบูทใหม่มาก่อนเรามาอ่านบูทใหม่เข้านะบูทใหม่มาแล้วครับดูนะบูทตัวนี้เป็นของ RBI ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าของ RBI เขาจะมีตัวยางเนี้ยยางตัวประคองมาช่วยกรณีที่น้ำหนักของเครื่องมันลงไปเสร็จปั๊บมันจะมีการงัดตัวนี้จะเป็นตัวประคองแล้วเราก็อัดลงไปตำแหน่งเดิมเลยก็แบบนี้ ร้อยน็อตร้อยรวมไว้ไปแน่นในรถอยู่ตำแหน่งมันก่อนได้ตำแหน่งเข้าที่เข้าทางของมันแล้วเราค่อยไปขันแน่น ค่อยไปย้ำเอาเวลาขันแน่นก็จับตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ตามดูในรถเนี่ย
เอาเคขึ้นมานิดนึงเอาเคขึ้นมาให้มันแตะเลยชนเลยยิกยิกยิกหยุดพอเกินไปแล้ว
ไม่สุด ล่างสองตัวนี่ตัว
เอาเคลงนิดนึงเบาๆนิดเดียวระวังมันลงนะ ลงยังพอหยุดขึ้นมาเราก็ร้อยขามัน3ตัวไปก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอากระป๋องนี้ออกจริงๆอ่ะถ้าเราจะยิงน็อตตัวเบอร์19น่ะน็อตแกนมันอ่ะให้มันแน่นเลยผมเกรงว่าตำแหน่งมันจะไม่ค่อยเป๊ะก็เลยมาอาศัยคือเอาแน่นในรถทีนี้พอเรามาไล่แน่นที่รถก็ขั้นตอนการทำงานมันก็เลยจะดูยาวขึ้นฉะนั้นแหละแต่ยาวขึ้นก็มันก็จะได้ชัวร์ไง เราก็อยากจะให้มันจบเพราะว่าเปลี่ยนแท่นเครื่อง4ตัวอย่างน้อยๆไม่เป๊ะเหมือน 100% ให้มันได้เปอร์เซ็นต์ให้มันมากๆไว้หน่อยอ่ะ
กระป๋องให้เราหลบออกไป จะยกไปตรงไหนก็ได้
ระวังสายไฟระวังให้มันพอได้มันขยับได้แค่นั้นเองเราใส่ถ้าถอดออกไปได้ก็ถอดเลยจะได้ไม่เกะกะ ผมจะขันแน่นเฉพาะไอ้ตัวที่ว่ามันติดหน้าเครื่องนี่นะส่วนตัวมันเนี่ยไอ้พวกตัวมันเนี่ยยังไม่ขันแน่นปล่อยให้มันหลวมไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะมีการขยับไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวคานบ้าง